ขอโต้แย้งการแจ้งข่าวปลอมของกรมการปกครองวันที่ 28 ธันวาคม 2564 วันนี้กรมการปกครองออกมาชี้แจงเรื่องข้อมูลพรบอิสลามและผลประโยชน์ของอิสลามต่อสาธารณชนหลายเรื่องว่า เช่นรัฐบาลให้สิทธิพิเศษศาสนาอิสลามมากกว่าศาสนาพุทธนั้นเป็นข่าวปลอม ภาครัฐจำเป็นต้องทำลับลวงพราง ต่อประชาชนเช่นนี้ด้วยหรือ และความชอบธรรมมันจะยังเหลืออยู่อีกไหม เนื้อหาข่าวมีดังนี้ ตามที่มีการส่งต่อข่าวสารในประเด็นเรื่องรัฐบาลให้สิทธิพิเศษศาสนาอิสลามมากกว่าศาสนาพุทธ ทางศูนย์ต่อต้านข่าวปลอมได้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริง โดยกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย พบว่าประเด็นดังกล่าวนั้นเป็นข้อมูลเท็จ จากกรณีการส่งต่อข้อความโดยระบุว่าไม่มีความเท่าเทียม อิสลามมีธนาคารปลอดดอกเบี้ย มีสิทธิ์บินไปต่างประเทศฟรีด้วยงบของรัฐ และสร้างมัสยิดด้วยภาษีชาวพุทธ ทางกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยได้ตรวจสอบและชี้แจงแต่ละประเด็นว่า ประเด็นที่ 1 ประเด็นศาสนาอิสลามมีธนาคารอิสลามที่ปลอดดอกเบี้ย ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยจัดตั้งขึ้นตามพระราชบัญญัติธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย พุทธศักราช 2545 และเป็นรัฐวิสาหกิจภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงการคลัง ดิฉันขอโต้แย้งดังนี้ค่ะ ธนาคารอิสลามถูกตั้งขึ้นมาตามหลักศาสนาอิสลาม โดยใช้เงินภาษีประชาชน 100% จากคนทุกศาสนา แต่ไปใช้ชื่อว่าธนาคารอิสลาม ความไม่เท่าเทียมมันเกิดขึ้นตั้งแต่การตั้งชื่อแล้วค่ะ เหตุผลที่ขอตั้งก็เพราะไม่อยากรับและจ่ายดอกเบี้ย มันก็ชัดเจนอยู่แล้ว แล้วจะมาหลอกประชาชนเพื่ออะไร นอกจากนั้นก็ขาดทุนซ้ำซากมาตั้งแต่วันเริ่มตั้งธนาคาร ทุก 3-5 ปี รัฐบาลจะต้องนำเงินภาษีไปอุดทีละ 30,000 ถึง 50,000 ล้านบาท จนยอดขาดทุนสะสม รวมกับเงินกู้จากออมสินก็ร่วม 300,000 ล้านบาท เมื่อเป็นธุรกรรมเกี่ยวกับธนาคารก็ต้องให้กระทรวงการคลังเป็นผู้ดูแล แล้วกรมการปกครองเสนอหน้ามาตอบเพื่ออะไรไม่ทราบ เมื่อเราพูดถึงพระราชบัญญัติอิสลาม และสิทธิประโยชน์อิสลาม นั่นหมายรวมถึงทุกภาคส่วนในราชอาณาจักรไทยแห่งนี้ ไม่ได้แยกหน่วยงานสังกัด ข้อที่ 2 ประเด็นศาสนาอิสลามมีตราฮาลาลที่เก็บเงินปีละ 300,000 ล้านบาท การรับรองผลิตภัณฑ์ฮาลาลเป็นการรับรองเกี่ยวกับกิจการศาสนาอิสลาม ซึ่งอยู่ในอำนาจหน้าที่คณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย และคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัดตามมาตรา 18 วงเล็บ 6 หรือวงเล็บ 9 หรือมาตรา 26 วงเล็บ 13 แห่งพระราชบัญญัติการบริหารองค์กรศาสนาอิสลาม พุทธศักราช 2540 คำโต้แย้งของดิฉันนะคะ การรับรองตามมาตรา 18 วงเล็บ 6 หรือวงเล็บ 9 หรือมาตรา 26 วงเล็บ 13 แห่งพระราชบัญญัติการบริหารองค์กรศาสนาอิสลาม พุทธศักราช 2540 อนุญาตให้กรรมการกลางอิสลามรับรองเครื่องหมายเท่านั้น ไม่ได้มีมาตราไหนให้อำนาจไปเก็บเงินค่ารับรองเครื่องหมายฮาลาล ประเด็นที่ 3 การเดินทางไปราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียด้วยงบประมาณของรัฐ สำหรับค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์ของชาวไทยผู้นับถือศาสนาอิสลาม เป็นเงินส่วนตัวของผู้เดินทางทั้งสิ้น ประกอบด้วยค่าบัตรโดยสาร ค่าที่พัก ค่าอาหาร ค่ารถโดยสาร และค่าธรรมเนียมต่างๆ เป็นต้น โดยมิได้มีงบประมาณของราชการสนับสนุนแต่อย่างใด ขอโต้แย้งดังนี้ค่ะ กรมการปกครองเป็นหน่วยงานภาครัฐ แต่จงใจจะสร้างความสับสนให้กับประชาชนส่วนรวม โดยการบอกความจริงไม่หมด ถ้าเช่นนั้นดิฉันขออธิบายเพิ่มเติมต่อจากกรมการปกครองดังนี้นะคะ ข้อแรก ค่าเดินทางของผู้แสวงบุญนั้นทุกคนจ่ายกันเองหมด แต่ข้อที่ 2 และข้อที่ 3 นะคะ ข้อที่2เนี่ย ค่าใช้จ่ายในการลงทุนของบริษัทที่จัดกิจการทัวร์ฮัจญ์นั้นใช้เงินงบประมาณแผ่นดิน ที่เป็นเลือดเนื้อหยาดเหงื่อของประชาชนทั้งประเทศ นั่นหมายถึงรวมทั้งพี่น้องมุสลิมทุกคนด้วย ข้อที่ 3 พรบฮัจญ์กำหนดให้เจ้าหน้าที่ทุกกระทรวงเดินทางไปให้ความสะดวกแก่ผู้เดินทาง ตั้งแต่ออกเดินทางจากประเทศไทยไปถึงซาอุดิอาระเบีย อยู่ซาอุดิอาระเบียจนกลับมากรุงเทพ ค่าใช้จ่ายส่วนนี้ไม่ว่าจะเป็นค่าเดินทาง ค่าอาหารการกิน ค่าที่พัก ค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ด ล้วนเป็นงบประมาณแผ่นดินทั้งหมด ที่มาจากภาษีประชาชนทั้งประเทศ เช่นที่เคยของงบประมาณเพิ่ม 46 ล้านบาทเมื่อปีที่แล้ว เงินจำนวนนี้นำไปจ่ายเป็นค่าใช้จ่ายให้เจ้าหน้าที่ที่เดินทางไปอำนวยความสะดวกเหล่านั้นทั้งหมด ข้อที่ 4 ประเด็นการสร้างมัสยิดด้วยภาษีของชาวพุทธ มัสยิดเป็นศาสนสถานใช้ในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาเช่นเดียวกับศาสนสถานในศาสนาอื่น ซึ่งการสร้างมัสยิดเกิดจากความเชื่อความศรัทธาโดยการบริจาคหรือวากัฟ ทั้งที่ดินและเงินที่ใช้ในการก่อสร้าง รัฐบาลจึงไม่มีการจัดสรรงบประมาณสนับสนุนการสร้างมัสยิดเป็นการทั่วไปแต่อย่างใด และการสร้างมัสยิดทั่วไปต้องปฏิบัติตามกฎกระทรวงฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2542 ออกตามความในพระราชบัญญัติการบริหารองค์กรศาสนาอิสลามพุทธศักราช 2540 อันนี้เป็นการโกหกคำโตเลยนะคะ ข้อมูลเหล่านี้ ดิฉันสืบค้นมานะคะ แล้วก็เป็นข้อมูลที่เปิดเผยต่อสาธารณชน ซึ่งทุกคนสามารถหาอ่านได้ ตามเว็บไซต์หรือว่าตามมัสยิดที่ได้รับทุนสนับสนุนในการสร้างจากภาครัฐนะคะ เช่น มัสยิดนนทบุรี งบประมาณ 84,820,000 บาท ได้รับการอนุมัติงบในปี 2555 ในสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ ไม่ใช่งบอบจ.เพราะว่าอันเนี้ยมันเกิน 50 ล้าน เมื่อเกิน 50 ล้านจะต้องไปขออนุมัติจากครม.จากส่วนกลางเท่านั้น แล้วมัสยิดนนทบุรีก็สร้างเสร็จใช้ประโยชน์เรียบร้อยแล้ว ต่อไปนะคะ มัสยิดกลางนครศรีธรรมราช งบประมาณ 113,250,000 บาท อนุมัติงบปี 2555 ในสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ จากข่าวประชาสัมพันธ์นครศรีธรรมราช มัสยิดกลางนครศรีธรรมราชก็สำเร็จเสร็จสิ้นสวยงาม ใช้งานเรียบร้อย ต่อไปมัสยิดสงขลา 70 ล้านบาท ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์นายกรัฐมนตรีในสมัยนั้น และพลเอกสนธิบุญยรัตลิน รองนายกผ่านทางศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้จำนวน 30 ล้านบาทในปี 2550 มัสยิดภูเก็ต 250 ล้านบาท อนุมัติงบปี 2556 ในสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์นะคะเอาเท่านี้ก่อน จริงๆมีมากกว่านี้ ประเด็นที่ 5 ประเด็นที่อิหม่ามมีเงินเดือนเหมือนข้าราชการ อิหม่าม คอเต็บ และบิหลั่น เป็นผู้นำทางศาสนาอิสลาม อำนาจหน้าที่ตามที่กำหนดไว้ในพระราชบัญญัติการบริหารองค์กรศาสนาอิสลามพุทธศักราช 2540 ดังนั้นจึงมีการกำหนดค่าตอบแทนให้แก่ผู้นำทางศาสนา โดยเบิกจ่ายตามระเบียบกระทรวงมหาดไทยว่าด้วยการเบิกจ่ายค่าตอบแทนประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัด อิหม่าม คอเต็บ และบิหลั่น ฉบับที่ 3 พุทธศักราช 2552 คำตอบข้อนี้นะคะ มีในหนังสือที่นักวิชาการเขาได้เรียบเรียงเอาไว้ ว่าจุฬาราชมนตรีเนี่ยมีสิทธิ์เบิกเทียบเท่าข้าราชการระดับ C9 กรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทยเนี่ยเทียบเท่า C7 กรรมการและกรรมการกลางและกรรมการเนี่ยก็มีสิทธิ์ลดหลั่นกันมาตามลำดับเยี่ยงข้าราชการประจำแล้วจะแถไปเพื่ออะไรก็ไม่ทราบ ตามหลักฐานนี่นะคะดิฉันให้ดูในคลิปนี้เลย ประเด็นที่ 6 ศาสนาอิสลามมีกฎหมายคุ้มครองจำนวน 7 ฉบับ ขอเรียนว่ากฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการบริหารศาสนาอิสลามมี 4 ฉบับดังนี้ 1. พระราชกฤษฎีกาว่าด้วยการศาสนูปถัมภ์ฝ่ายอิสลาม พุทธศักราช 2488 2. พระราชบัญญัติมัสยิด พุทธศักราช 2490 3. พระราชกฤษฎีกาว่าด้วยการศาสนูปถัมภ์ฝ่ายอิสลามฉบับที่ 2 พุทธศักราช 2491 4. พระราชบัญญัติการบริหารองค์กรศาสนาอิสลามพุทธศักราช 2540 ซึ่งปัจจุบันกฎหมายตามข้อ 1-3 ได้ถูกยกเลิกไปแล้ว โดยผลของกฎหมายตามข้อ 4 และ 5 พระราชบัญญัติส่งเสริมกิจการฮัจญ์พุทธศักราช 2524 อันนี้ก็เลือกที่จะตอบนิดเดียวค่ะ ตอบเหมือนกับว่าไอ้ชาวพุทธที่ออกมาพูดเนี่ยความจริงเนี่ยเลยกลายเป็นโจรไปเลย ขอชี้แจงตามลำดับนี้นะคะ ลำดับที่1ถึง4ดิฉันเห็นด้วย แต่กรมการปกครองตอบไม่หมดดังนี้ค่ะกฎหมายลำดับที่1ถึง3ถูกนำไปรวมเป็น1ฉบับใน พระราชบัญญัติบริหารองค์กรศาสนาอิสลามพุทธศักราช 2540 ถือเป็น1ฉบับ ฉบับที่2พระราชบัญญัติฮัจญ์ 2524 ฉบับที่1ออกมาเพื่อตั้งกรรมการทำงานอำนวยความสะดวกให้คนเดินทางไปฮัจญ์ ฉบับที่3พระราชบัญญัติฮัจญ์ 2532 ฉบับที่2ออกมาเพื่อตั้งหัวหน้าทัวร์ นำผู้แสวงบุญไปฮัจญ์ ฉบับที่4พระราชบัญญัติธนาคารอิสลาม 2545 ออกมาเพราะมุสลิมไม่อยากรับได้จ่ายดอกเบี้ย สรุปก็คือมุสลิมบอกว่าตนเองไม่สามารถใช้เงินที่เกิดจากดอกเบี้ยได้ ฉบับที่5พระราชบัญญัติฮัจญ์ฉบับที่3 พ.ศ. 2559 ออกมาเพื่อย้ายฮัจญ์เนี่ยไปสังกัดกรมการปกครอง ฉบับที่6พรบทุนหมุนเวียนเพื่อคนเดินทางไปฮัจญ์2561 2561 ทั้งที่จริงเนี่ยเป็นกองทุนให้บริษัททัวร์นำไปประกอบธุรกิจส่วนตัวนะคะ ฉบับที่ 7 พรบธนาคารอิสลาม ฉบับที่ 2 พ.ศ. 2561 ออกมาเพื่อเพิ่มทุน รัฐถือหุ้น 99% แต่กรมการปกครองก็โกหกต่อไปว่า บทสรุปของเรื่องนี้คือ รัฐบาลไม่ได้ให้สิทธิพิเศษใดกับศาสนาอิสลาม รัฐบาลไม่มีการจัดสรรงบประมาณสนับสนุนการสร้างมัสยิด รวมถึงธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย ก็เป็นรัฐวิสาหกิจภายใต้การกำกับดูแลของกระทรวงการคลัง อีกทั้งการเดินทางไปราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบีย ค่าใช้จ่ายในการเดินทางไปประกอบพิธีฮัจญ์นั้นเป็นเงินส่วนตัวของผู้เดินทางทั้งสิ้น โดยกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการบริหารศาสนาอิสลามมี 4 ฉบับ มีใช่ 7 ฉบับตามที่กล่าวอ้าง ดิฉันอธิบายไปแล้วนะคะว่า 7 ฉบับมีอะไรบ้าง ธนาคารอิสลาม อยู่ภายใต้พรบธนาคารอิสลาม 2545 จะอยู่ภายใต้หน่วยงานไหนก็แล้วแต่ แต่มันเป็นสิทธิประโยชน์ที่อิสลามจะได้รับ เพราะฉะนั้นรวมหมดค่ะ คุณไม่ต้องแยกว่าธนาคารอิสลามไปเป็นอันนั้น อันนี้อยู่อันนั้นไม่ค่ะ เรารวมทุกส่วน อิสลามก็คืออิสลาม จะไปอยู่กระทรวงการคลัง ผลประโยชน์ก็ยังเป็นอิสลาม เพราะชื่อคุณใช้ชื่อว่าธนาคารอิสลาม ที่ปรึกษาในธนาคารก็เป็นอิสลามทั้งนั้นเลย สิทธิพิเศษคุณก็ให้กับอิสลามเยอะแยะไปหมดเลย ทั้งการให้ SME กู้ 200,000 ไม่ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกัน ให้ผู้นำศาสนาเป็นผู้ค้ำประกัน ยิ่งล่าสุดรองนายกออกมาทำ โครงการอะไรอ่ะ กู้ผ่านมัสยิด อิหม่ามเป็นผู้ค้ำประกัน แล้วแบบนี้ไม่เรียกว่าผลประโยชน์ ไม่เรียกว่าอภิสิทธิชน แล้วเรียกว่าอะไรคะ ท่านผู้ปกครอง ท่านผู้มีอำนาจบาตรใหญ่ทั้งหลายแหล่ คำถามนะคะ แล้วรัฐบาลเยี่ยงนี้ยังจะเหลือความชอบธรรมอยู่ในสังคมอีกหรือไม่